ได้ยินเสียงดังลงเอวก็ขึ้นอยากบรรเลง อาการเป็นอยากเป็น แนวเพลง แล้ว ร้องกันจ้า บอกเอาใจคือกันจากแล้วไปยัง หรือว่า ก่อนไปตามแต่ก่อนเอวนะจ๊ะ เอวลั่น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 เอวลั่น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 เอวมันลั่น เสียงดัง เอวลั่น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 เอวลั่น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 เสียงเอวมันลั่นเสียงดัง
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี มาแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ก็ เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ ที่หลังจาก แอดเพ่นได้ไป เกาะติดหน้าเวทีมาพี่น้องเมื่อคืนนี้ บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับแอดเพ่นเลย แอดเพ่นก็อย่างที่บอกว่ารถก็เก่าคนก็แก่เนาะพี่น้องเนาะ ความหมายก็คือบ่สามารถที่จะไป ได้เดินทางไกลได้หนึ่งรถก็ไปบ่ได้แอดเพ่นก็เลยตั้งรับว่าถ้ามาอุดร แอดเพ่นสิไป นั่นหมายความว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วแอดเพ่นก็ได้ไปแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งแอดเพ่นเองก็เคยเว้าเสมอว่าแอดเพ่นบ่ค่อยได้เบิ่งหมอลำตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เพิ่งมารู้เรื่องหมอลำก็ตอนน้องอุ๋งอิ๋งเขามานะคะ อันนี้คือเรื่องเล่าของการเล่าให้กันฟังมาหลายๆคลิป ซึ่งก็เป็นว่า ความคุ้นชินของการอยู่หน้าเวทีของแอดเพ่นนี่แทบสิบ่มีเลย สำหรับรอบฤดูกาลที่แล้วก็คือแอดเพ่นได้ไปเทื่อนึง ก็ซึ่งตรงกับหน้าฝนชุกพอดี เนาะตอนนั้นเพิ่นมา อ่าบ้านหมูหมุนตำบลหมูม่นเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ่นก็เลยไป ไปเลี้ยวกัน ฮอดประมาณว่าน้องอุ๋งอิ๋งยังบ่ได้ขึ้นเวทีหรอกค่ะฝนนำลงมาบาดนี้พอฝนตกลงมาด้วยความว่า เฮาเป็นคนใหม่แอดเพ่นนี่เป็นคนใหม่สำหรับเวทีหมอลำ แอดเพ่นก็เลยบ่รู้เวลาเวลาว่าจะจังไงแบบใดต่อหาลางคนเขาเจ้าบ่หนีพี่น้อง เขาเจ้าบ่หนี พอแอดเพ็ญกลับมาถึงบ้านแล้วก็เปิดเบิ่งคลิปผู้เพิ่นอยู่ถ่ายอยู่หั่น คนก็หลั่งไหลมาหลังจากฝนหยุดตกพี่น้องก็ประมาณบ่ถึงครึ่งชั่วโมง ฝนก็จะหยุดตก คนก็มาเต็มเขาเจ้าได้เบิ่งพี่น้อง แอดเพ็ญกลับบ้านแล้วบ่ได้เบิ่งสด เอ้าก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการพลาดไปแล้วแม่นบ่คะ แต่ว่ารอบนี้แอดเพ็ญบ่พลาดเลยหนึ่งฝนบ่ตก สองอยู่ใกล้บ้านกว่าหมูหมุนตำบลหมูหมุนสิไกลกว่าตำบลสามพร้าวเด้พี่น้อง แอดเพ็ญก็เลยไป บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ฤดูกาลนี้บอสโจอุ้ยพัฒนา บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการ สำหรับเรื่องเล่าวที่สิเข้าถึงอีหลาน้อย หลังจากอีหลาน้อยได้รับตำแหน่ง ได้รับรางวัลถึงสองตำแหน่งสองรางวัลนั้น ซึ่งเฮ็ดให้ ผู้คนก็อยากเห็นอุ๋งอิ๋งแม่นบ่คะอยากไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอกเลยว่ามันแตกต่างกับฤดูกาลที่แล้ว แบบว่า เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าล้นร้อยแล้วตอนนี้ เพราะว่าแอดเพ็ญบ่สามารถที่จะเข้าไปใกล้หน้าเวทีได้ ตอนช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้มา พอรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิมาระยะเวลาเขาเจ้าสิฮู้กว่าแอดเพ็ญอีก ซึ่งเมื่อคืนนี้มันก็เป็นการคลาดเคลื่อนเพราะน้องขึ้นสองงานแม่นบ่คะคลาดเคลื่อนเวลาจนจะเกือบหกทุ่ม แอดเพ็ญเองก็เลยหมุนแล้วพี่น้องบาดนี่ มีภาพโชว์ให้เบิ่ง โซสิไปฮอดน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องเอ้ยแย่ซะว่าซั่น เนาะก็ได้ภาพมาฝากพี่ๆน้องๆมื้อนี้ถือว่า คลิปนี้ถือว่าไปถ่ายเองกับมือเลยพี่น้อง หมุนซะว่าซั่น โดยส่วนใหญ่แล้วแอดเพ็ญเฮ็ดคลิปมานี่ก็คืออาศัยเบิ่งช่องหลักอาศัยเบิ่งช่องเสี่ยนนท์เด้อพี่น้องเด้อให้เครดิตเพิ่นเลย บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวของการเข้าถึงยากมาก แอดเพ็ญก็เลยว่าป๊าดโธ่แต่บอกเลยว่ามันมีความรู้สึกที่ มันแตกต่างกว่าการที่เฮาเบิ่งอยู่ในจอเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นไปได้ให้ไปเบิ่งหน้าเวทีเลยมันได้อรรถรสสุดๆมันมีความอลังการ แบบ หาอีหยังสิเปรียบบ่ได้มันต้องไปเบิ่งเอง เบิ่งในจอมันบ่คือไปเบิ่งของแท้พี่น้อง นี่คือแอดเพ็ญนำมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแอดเพ็ญสิให้เบิ่งทุกทุกช็อตทุก หลายๆขั้นหลายๆตอนที่เข้าไปหาน้องอุ๋งอิ๋ง บอกเลยว่าเข้ายาก แน่นติ๊กพี่น้องเอ้ยหน้าเวทีและซุมื้อนี้บ่แม่นมีแต่ผู้เฒ่าบัดนี้พี่น้อง คนหนุ่มคนสาวจังได๋จังหลั่งมาวุ่นๆพี่น้อง บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวของวิ เอิ้นว่ามันเป็นวิกฤตการณ์ เรียกว่าจั่งใดดีฮะ มันเป็นเรื่องเล่าวของ ความแปลกใหม่ สาวๆวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่กรี๊ดสนั่นสนามเลยพี่น้อง บอกเลยว่าสังกะสีแตกบักคัก ย่างกะสิบ่ได้พี่น้อง โอ้ยอันนี้คือสิ่งที่นำเสนอในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง แต่แอดเพนก็มีความสุขใจ ที่ได้มีโอกาสไปเกาะติดหน้าเวที ไปขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนคนอื่นเขาเดโทรศัพท์ให้ลูกถ่ายให้ ก็เป็นว่าครูหมอนอิงถ่ายให้พี่น้อง <laughs> เห็นหน้าแอดเพนบ่บาดนี้ <laughs> มาเป็นหมดพี่น้อง มีภาพโชว์ผมเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังได อันนี้คือบอกเลยว่า เป็นเรื่องเล่าของอรรถรสที่บ่เคยได้สัมผัสมาก่อนของแอดเพน แอดเพนอยากให้พี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้ไปสัมผัสคือแอดเพนบ้าง หากว่าเพิ่นไปใกล้บ้านเฮาอย่าลืมไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันสุดแสนจะอลังการอีหลี เว้าได้เท่านี้ เนาะ หากว่าท่านใดไปบ่ได้มื้ออื่นเด้อวันที่สิบหกเป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าหกมื้อรวดเพิ่นสิมีการ เฮ็ดไลฟ์สดเข้ากลุ่มปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ ก็จนฮอดไปทั่วกรุงเทพอีกสามวันติดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะหากท่านใดอยากจะ ไปเกาะติดบ่ได้อีหลีก็ให้เข้ากลุ่มปิดบอกเลยว่าแสงสีเสียงสุดอลังการสิเกิดขึ้นอยู่ในกลุ่มปิดนั้น วันหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปติดต่อได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เหมาสามมือสองร้อยหกสิบบาทสั่นบอสโจว่าถ้าสิเหมาหกมือรวด สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อสามารถเบิ่งย้อนหลังได้หยังได้ครบ บอกเลยว่าแสงสีเสียงอลังการคือกัน ใส่หูฟังแหงม่วนคักเพิ่นว่า แต่พูดถึงเรื่องเล่าของการไปก่อนหน้าเวที มันเห็นหลากหลายพี่น้องบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกอีก แบบหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะเอาท่านใดไปบ่ได้อีหลีก็เข้ากลุ่มปิดเลยพี่น้อง สิบหกถึงยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทตามนั่นค่ะ วันเดียวเก้าสิบเก้าบาทนะคะ บัดนี้ท่านใดที่เขามาชมคลิปของแอดเพนแล้วเนาะ ก็ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์ให้กับแอดเพนแน่ถ้าหากว่ามักชอบ ก็แชร์ให้แอดเพนนำเด้อพี่น้องเด้อ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ พิมพ์บ่ยากค่ะบอกแชร์เพิ่นไปแล้วก็ส่งแอดเพนก็สิส่งให้ให้เบิ่งนะคะแท็บให้มาเรียบร้อยพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน บ่ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ยากเด้อพี่น้องเดี๋ยวเห็นกดเอาปั๊บโหลดเนาะพี่น้องเนาะเอาจังสั่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อหากท่านใดเข้ามาก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะเขามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คนติดตามให้เราอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยเด้อ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
ช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
A B J
โอ A B J ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็ว
โอ้ขอบคุณนะคะ
ๆ